นั่นอะไรพี่โจ้ ไม่ให้ใครจับใช่ไหมเก้าอี้ตัวนี้ห่วงเลยใช่ไหม วันนี้ทั้งวันแล้ว เล่นอยู่กับเก้าอี้ตัวเนี้ย พี่โชคเล่นอะไรลูก พี่โชคเล่นอะไรคะ โนโนโนไอเสือน้อยนั่งมองอยู่โนเสือน้อย นั่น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 โอ้ย เอามาทางนี้เอามาทางนี้ เอามาน้องน้องมา น้องอย่าเป็นเสือหมอบ ไหนไหนพี่ทำยังไงโอ้ยพี่ทำเท่าอีกแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย ดูห่างกันประมาณ6 เดือนนะทุกคนดูน้องทันพี่แล้ว เล่นเล่นกันเบาๆลูกเล่นกันเบาๆค่ะ เล่นกันเบาๆนะลูกนะเออเน่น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 มาดีมาดีนะนี่อันนี้นี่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 ตำเข้าให้นี่นี่นี่ นี่ นี่ให้มันรู้บ้างใครเป็นใครพี่โชคบอกใครเป็นใคร ไม่เคารพรุ่นพี่นี่ ไม่เคารพรุ่นพี่เลย อันนั้นนั่นแน่ ลงมาลงมามันไม่ใช่ที่เล่นเลย ลงมาค่ะ ลงมาเร็วไม่งั้นเดี๋ยวไม้แขวนเสื้อลงนะคะ พี่ตัง พี่ตังลงมาจากเก้าอี้เลย เร็ว เร็ว นั่นนั่นนั่นเดี๋ยวนะโดนสายไฟนะเดี๋ยวคอยดูนะ เดี๋ยวคอยดูแน่แน่แน่เห็นไหมเริ่มมีเสียงเริ่มมีเสียง ใครมีเสียงพี่โชคใช่ไหม นะพี่โชค นี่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  นี่มวยคู่เอกครับทุกคนมวยคู่เอกของวันนี้ครับผมนี่นี่มาดีมาดีมาดี นี่ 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 นี่ทุกนี่ทุกคนนี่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  นี่ นั่นนั่นนั่นหลังเวลาแม่ปิดร้านนี่นี่มีขายันด้วยทุกคนมีขายันด้วยนี่ นี่ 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 รักกันกลางวันทุกคนกลางคืนนี้นี่สภาพนี้เลยนี่เลยกลางวันนอนกอดกันกลมเอามาดิมาดิมีขาด้วยนะมีขาด้วย นี่ นี่มาดิเอามาดิพี่โชคมาดิมาดินี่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 พี่โชคจัดการเลย นี่นี่ นี่ออกมาจากตรงนั้นเลยสายไฟแม่ มาเร็วมาเร็ว ไหนโชว์ตูดยังไงมีตัง เอาตูดทำยังไง ฮะ นี่โอ้ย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 เดี๋ยวได้แม่ตก พักยกก่อนพักยกก่อน พักยกก่อนโอ้ยพักยกก่อนแม่ไม่ไหวเหนื่อยหอบ หอบแล้วแม่อ้วนด้วยอ้วนก็อ้วนแม่อ้วนอ้วนด้วยโอ้อะไหนโอ้ โอ้ยตกเก้าอี้ไม่เป็นท่าเลย เฮ้ย อย่าเล่นอย่าเล่นของของแม่ โอ้ยไม่ใช่มาบันเทิงขนาดนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะทุกคนขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีจ้า